น้องมุก
ครับ
น้องมุกกำลังทำอะไรอยู่ลูก
เก็บสกุชชี่
เหรอ แล้วพี่หมิวไปไหนแล้วลูก
นอนอยู่
เหรอหนู
เดี๋ยววันนี้น้องมุกหยุด
อ๋อ น้องมุกไม่ได้ไปเรียนซัมเมอร์เหรอลูกวันเนี้ย
อืม
ทำไมไม่ไปอ่ะบอกเพื่อนๆสิ
ไม่สบาย
ไม่สบายแล้วสกุชชี่อะไรเยอะแยะเลยน่ะ
เดี๋ยวเทให้ดู
เทมาให้ดูเลยอ๋อตอนนี้หนูจัดเรียงใส่ตะกร้าอยู่เหรอลูกอ่ะ
เยอะมาก
เยอะมาก ใช่ที่แม่เล่นไหม ที่แม่เอาไปแอบบีบใช่ป่ะ ใช่ไหมเนี่ยกองเนี้ย
ตอนนี้เอาไปโยนสกุชชี่
อ๋อ แล้วก็ยังไม่ได้เก็บใช่ไหมคะ น้องมุกกำลังจะเก็บ
เนี่ยของพวกเนี้ยเนี่ย อันเนี้ยเอามาถ่ายคลิปหมดเลย
อ๋อลูก อ๋อ หนูก็เลยจะมาเก็บ วันนี้
ส่วนชั้นนู้นเหมือนแบบรกร้างไงไม่รู้หายไปสกุชชี่
<laughs> อ๋อ เราขนสกุชชี่ลงมาใช่ไหมคะ โอเค น้องมุกก็เก็บไปนะ
สกุชชี่นี้หลงมา
อ่า เดี๋ยวเรามาดูน้องมุกเก็บสกุชชี่กันแล้วกันนะคะ
ไปละกัน
อ่ะน้องมุกก็เก็บไปนะลูกนะ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวแม่จะไปแต่งตัวทำงานก่อนนะคะ อ่ะหนูก็เก็บไป
อันนี้เพื่อนๆเอะว่าเหมือนจะของแท้นะคะแต่ไม่ได้ของแท้เพราะงูนะคะก็แบบ เอามาใส่กล่องเพื่อความแบบเหมือนของแท้ แรงมาก แอบพี่หมิวแกะดีกว่า ที่โมเดลอะไรประมาณนั้นอะ
แล้วนี่หนูกำลังเก็บสกุชชี่อะไรอยู่อะลูก
กุชชี่ของก๊อปแท้ค่ะ
อ๋อ ของก๊อฟกับของแท้
ใช่ค่ะที่คุณแม่กับพี่หมิวน้องมุกนะคะเอาไปเล่นเกมกัน
อ๋อ
นี่
ขยันจังเลยอ่ะ เก็บอยู่คนเดียวอ่ะ
เยอะมา
แล้วพี่หมิวอ่ะ
กรอบเลย
แล้วพี่หมิวไปไหนอะลูก
พี่หมิวนอนหลับค่ะไม่ยอมลุกขึ้นมา
อ๋อ เมื่อกี้แม่เห็นแล้วนะว่าเขาตื่นแล้วนะ
เหรอ
แต่เขายังไม่ออกมา อ่ะหนูก็เก็บใส่ตะกร้า
ตื่นแล้ว
แค่ตะกร้านี้แหละลูก
อันนี้อันนี้คือสกุชชี่นะคะภายในเนี้ยคือสกุชชี่แต่เราไม่เอาออกมาคือสมบัติที่น้องมุกชอบ
เราเก็บตะกร้าที่มันรกอยู่แล้วกันเนาะ เนี่ยพวกเนี้ยที่เราเล่นกันไว้เนี่ยน้องมุกจะเก็บใส่ตะกร้าใช่ไหม
เออนี่แพ็กเกจยับไปแล้วนะคะเพราะว่า
อ่า เดี๋ยวเรียงใส่ตะกร้าให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวแม่จะไปทำงานแล้วนะ หนูก็เก็บไปนะคะ
แต่กลิ่นยังเหมือนเดิมค่ะแต่แพ็กเกจยังไม่เหมือนเดิมนะคะ
อืม
ใช่ อืม เดี๋ยวน้องมุกจะจัด กันจัดจัดเอาเป็น โดนัทขึ้นต้นกันดีกว่าโดนัทขึ้นต้น
เดี๋ยวเรียงเสร็จแล้วเอาให้เพื่อนๆดูว่าหนูจัดสวยไหมเนาะ
อันนี้คือโดนัทขึ้นต้นนะคะ คุณแม่คะอันนี้รีวิวไปยังคะ
รีวิวไปแล้วค่ะ
ใช่ แล้วดูความสโลว์ของมันไปยังนะคะ อันนี้ถุงเล็กกว่ากว่าตัวโดนัท ใช่
แม่จับยัดไว้ไง
จริงอ่ะน้องมุกจัดค่ะ
อ๋อเหรอ
ยัดไว้ยัดไว้
เอาก็เรียงใส่ตะกร้าให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอาไปวางไว้ให้เป็นระเบียบ
สโลว์ที่สุดในโลก
เพราะว่าเวลาเล่นก็ต้องเก็บใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถ้าไม่เก็บคือคุณแม่แบบว่า
แม่ก็จะดุ
ใช่ ถ้าเล่นไม่เก็บคุณแม่จะบอกว่าจะไม่ซื้อของเล่นให้อีกแล้ว
ใช่ถูกต้อง
บางทีน้องเอาของเล่นไปเล่นบ้านย่าแล้วน้องก็ไม่เก็บ
แม่ก็จะบอกว่าอะไร
เก็บเดี๋ยวนี้
เด็กๆเล่นของเล่นก็ต้องเก็บถูกไหม
ถูกต้องค่ะคุณแม่ แต่ตอนนี้น้องใส่โดนัทไม่ได้
ไม่เป็นไรลูกก็ใส่อย่างนั้นแหละแล้วหนูก็เรียงใส่ตะกร้าให้เรียบร้อยแล้วให้เพื่อนๆดู
ขาไก่ขาไก่กลายเป็นตำหนิแล้วดิ
ใช่
ได้ ขาไก่อันนี้ออกมาได้สบาย อันนี้ทนทานมาก
อ่ะเรียงไปเลยลูก
สโล
รีบๆเก็บค่ะเดี๋ยวแม่ก็จะไปทำงานแล้วนะ
เก็บเลย
เอาตะกร้าวางบนโต๊ะก็ได้นะหนูก็ลากโต๊ะมาใกล้ๆหนูแล้วหนูก็เอาตะกร้าวางบนโต๊ะ จะได้วางถนัด น้องมุกก็เก่งมากเลยวันนี้ช่วยแม่เก็บของเล่น แต่จริงเวลาเราเล่นเราก็ต้องเก็บใช่ไหม สลับกันเนาะกับพี่หมิว เดี๋ยวเวลาวันหลังให้พี่หมิวเก็บ
น้องมุกเก็บพี่หมิวเก็บยังไงก็ไม่รู้ค่ะวนเวียนไปอย่างนั้น
ใช่ต้องช่วยกันเก็บ
ไม่นั้นคุณแม่จะดู
ถูกต้อง
สกุชชี่ลดตะกร้าเลยตอนที่น้องมุกจัดไปกิน
สกุชชี่เยอะจังอ่ะ
เยอะจัง
ทำไมถึงเยอะอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะว่าหนูค่อยๆสะสมใช่ไหม
จ้า
โอ้ยเก็บเรียงสวยมากเลยนี่ตะกร้าน้องมุกที่เรียงไว้นะคะ อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นอะไรลูกขนมปังใช่ไหม
ใช่ค่ะ เค้กโรซิตรี แล้วก็สับปะรด
โอเคเดี๋ยวจัดเสร็จแล้วยกให้เพื่อนดูว่าหนูจะสวยยัง
ตอนนี้เริ่มจัดไม่สวยแล้วค่ะเพราะว่า
ไม่เป็นไรก็เรียงให้มันเต็มตะกร้าไปเนาะ
โอ้เหมือนก้อนภูเขาไฟเลย ลูกชิ้นสโล ที่สุด ชมพู่
ทำไมวันนี้ขยันจังอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ขนมปัง
เรียบร้อยยังเสร็จหรือยัง
แมกเนตแมกเนต
เสร็จแล้วยกตะกร้าให้ดูหน่อยว่าเรียบร้อยไหม
แมกเนตแมกเนตติดตรงนี้ได้
ไหนจะเดินไปไหนนะไหน
ติดได้
อ๋อมันติดเสาเหรอ มันเป็นแม่เหล็กใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้น้องมุกก็เรียนเสร็จแล้วสวยไหมเอ่ยแต่เปิด
โอ้ยเก่งจังเล
หนักมากยกไม่ขึ้น
ย โอเคไหนยกให้เพื่อนๆดูหน่อยลูก
เอาไม่อยู่
ไหนยกให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ
เออ
อ่าตอนนี้น้องมุกก็เก็บสกุชชี่ให้คุณแม่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ช่วยคุณแม่เก็บเนาะ
ค่ะ
ค่ะแล้วบอกเพื่อนๆเล่นของเล่นเราต้องทำยังไงคะลูก
เก็บของเล่นให้เรียบร้อย
ค่ะคลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนไหนบอกลาเพื่อนๆก่อนค่ะ
อย่าลืมกดติดตามพี่หมิวน้องมุกด้วยที่ YouTube Facebook Mew Mook Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เก็บของเล่นด้วยนะคะหลังเล่นเสร็จแล้วเนาะ
ค่ะ
บ๊ายบายโอเค